สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย หรือพี่น้องแฟนคลับของสาวแจ๊กกี้ผีบ่อยาก ช่องแจ๊กกี้ใจเกินร้อย ช่องแจ๊กกี้ผีบ่อยากแฟนเพจหรือช่อง YouTube แจ๊กกี้ผีบ่อยาก channel นะคะ มื้อนี้ เฮาเล่นอยู่ที่บ้านละหาร ละหาร ละหารหยังนี่ล่ะ บ้านละหารวัดจินตราราม ตำบล ตำบลละหารปลาขาว ฮอดงานแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามื้อนี้ เฮาสิได้ลำสอดแจ้งบ่นะคะ เพราะว่า ตำรวจหลายหลายทั้งหน้า ตำรวจมาอหย่างบุเพราะว่าแปดโรงพักนี่ล่ะ อยู่หน้าฮ้านมิกเดี๋ยวนี้ กองเอเลยอยู่ เขาสิได้ลำสอดแจ้งบ่ กับเมืองอย่างนี่ตัวเฮามารอบก่อนบ่ได้แจ้งบ่ ที่ว่ามีต้นโพอยู่ทางหน้าน่ะ
กันก็ต้นโพธิ์เหรอต้นโพธิ์เนี่ยนี่
เออ อันนั้นต้นโพใหญ่ทางหน้า ทำอะไรกินเหรอคะแม่วันนี้น่ะ โอ้ยหน่อไม้ส้ม หน่อไม้เปรี้ยวทุกคน ใจอ้ายคือมอเตอร์ไซค์ขับติดไว้อ้าวมีบูดบ่มื้อนี้ มื้อนี้ก็บ่มีบ่ โอ้ย มื้อวานนี่ก็แต่งหน้าแล้วแล้ว แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วย่างออกไปอีหมดว่าโบดอยู่ไสล่ะยายนั่นเด้สันว่าไปซี่ใส่หมอเขาขายเรา มันย่างไปพอแล้วพ่อแม่ เอ้าโมดอยู่ใส่หมดอีหมดโบดอยู่ใส่ แต่งหน้าเก้อ ไปบูดเมื่อคืนนี่ ไอ้อ่อยก็บ่โทรบอกเอาผู้ใดซุปน้ำไม่ส้ม แม่นบ่ บ่ได้กินโดนแล้วเด้นี่ เวทีของเราก็ กำลังจะเสร็จนะคะ ได้ โอ้ ได้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะครูต้อย
สวัสดีครับ
คุณครูต้อยทำอะไรเหรอคะ
กำลังเช็ดรองเท้า
เจ๊น้องทำให้บอสบอก
แม่น
โอ้ยแม่นมต่อย นมต่อย มีหน้าที่อ่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หัวหน้าแล้วก็มีหน้าที่หักเงินแดนเซอร์แต่งหน้าแล้วแล้วก็ไปนั่งยิ้มไปรวยอยู่ข้างนั่งร้าน ครับจดสมุดพร้อมเขียนมากะโหลไว้พร้อมหักตลอดเวลา
บ่
แม่นบ่
แม่น แล้วก็บัดนี้เด็กน้อยมันลาก็ blocking
เออ
บ่คือกันจักมื้อมันก็ต้องใช้โทรโข่ง
เออ
เอ่อ ตะโกนบอกเด็กน้อยเทิงเวที
อืม แม่นมต่อยเป็นองครักษ์หัวหน้านะครับพี่น้อง บ่ได้คอยดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างนี่รถเห็นรถเป็นแปลนจังซี่ครูต้อยเด้นี่ดูแล ช่วงนี้แม่นครูต้อยได้ดูแลแทนแม่แพ้วนะคะ อืม ห้องแต่งตัวของบอสนะคะ ก็ครูต้อยดูแล ดูดฝุ่นดูดหยัง เช็ดกระจอกกระจกเฮ็ดนั่นนู่นนี่ กับแม่น้มต่อยคนนี้ล่ะค่ะ เพจเดียวฝากพี่น้องไปติดตามเพจแน่เพจหยังนี่
อ่าเพจต้อยฝากกดติดตามเพจต้อยหมอลำใจเกินร้อยครับ
ต้อยหมอลำใจเกินร้อยจะบอก YouTube เอ๋
แม่นครับต้อยหมอลำ YouTube ต้อย ต้อยใจเกินร้อยครับ
ต้อยใจเกินร้อยค่ะฝากติดตามครูต้อยด้วยนะครับทุกคน มาโซนนี่ก็สิแม่นหานพระคือเก่าล่ะพี่น้อง มองนี่สิแม่น อ่าแม่นมอามมาเสียมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ นี่คือบรรยากาศหลังเวทีนะครับไม่อยากเฝ้าอย่างนี้หน่อยๆนี่ โอ้ยมันนี่คือเล็กน้อยคักแท้ โพดโพคักซะ เอาพนักงานคนเขาบ่มีเต้นบอกพวกนี้ อันนี้คือทีมงานคนนะคะ คน มีทุกรุ่นพนักงานเสียบขน มีกระเทยหน่อยกระเทยใหญ่กระเทยเฒ่ากระเทยเด็ก มีทุกเพศทุกวัยนะคะ มาอยู่ตรงนี้นะคะพนักงานเสียบขนค่ะ อันนี้ไอ้นางเด้อนี่เด้ออันนี้ไอ้นางนี่ละแฟนน้องพี่นี่พี่น้องถาม คนนี้แหละค่ะพี่น้องเออ แฟนน้องพี่พี่ที่เพิ่นเสียบขนนี่แหละ เอาเขาจะถามหลายเนาะ เต้นข่อยอยู่ใส่เนาะบัดนี้เนาะ อยู่ทางข้างพี่แท้แน่นอนเลยขาวๆพี่ เห็นแล้ว สาวแจ็คกี้ก็แบบว่าให้เขาเจ้าจ้างจ้างเพิ่นได้พี่น้องจ้าง จ้างเพิ่นเอ่อ ไอ อำนวยความสะดวกให้นะคะ เนี่ยพร้อมอยู่เลย เขามาหอดคือสาดเสิร์ชปูเรียบร้อยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างของทุกสิ่งทุกอย่างคือเบ็ดเสร็จแล้วนะคะสองร้อยบาท พร้อมนั่ง มันก็มีแผนกอำนวยความสะดวกนะคะ ฮึเสียงคือคุ้นๆผู้ใดนอนั่งอยู่นี่นอเอ้าเอ้า เต้นไผนี่
รอพอ
<laughs>
บอดีได้หนูจุดจะไฟได้หนู
โอเคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อบ๊ายบาย